ไอ้ ไอ้นาย ไอ้นายแต่มดจะไปไหน โอ้ อย่าไปใกล้พี่อ้วนนะ เออเออ เออพากันตื่น อันเนี้ย ยังนอนไม่อิ่มเด้อ ยังนอนไม่อิ่มเด้อพี่อ้วน อ่า นอนเลย นอนไม่อิ่มเด้ออ้วน ไอ้น้อยคนสวย ละโม <coughs> อีหยังอีกอย่างนี่อ้วนหืม ไม่สิเกาหลายบางน้องนอนเสยอยู่เจ้าของจักหยัง เพิ่นเพิ่นเพิ่น ลำบ่ค่ะมาดูพี่อ้วนเนี่ยเออ เฮ็ดปาก ปากแบมแบมปากแบมแบม มาเร็ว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  มาเร็ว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 เล่นกันเล่นกันเล่นกัน มาเล่นกันเล่นกัน อ้ายมืดปีแล้วอ้วนนะเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเกาอีก เกาทุกที่ เกาทุกที่เลย นั่นค่ะ โมจะหาพี่เฮงเหรอ ไหนพี่เฮงไปไหนพี่เฮง พี่เฮงเดินผ่านไปผ่านมา เดินผ่านไปผ่านมาไม่แวะเลย นี่หลานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อยจ้า ยิ้มหวานหน่อยจ้าโอ้ยอ้วนอ้วน ยิ้มหวานหน่อยจ้า เอา ทีบแม่หันยังหัน เอ้ยน้อยจัดการเลยน้อย จัดการพี่อ้วนเลย มาจัดการพี่อ้วนเลยพี่อ้วนดื้อ อ่ะพี่อ้วนบ่อยู่ซื่อ บิดไปบิดมาอยู่เนี่ย น่ะเอาเอาคุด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 อ่ะคุดคุดคุดอ่ะอ่ะแน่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 แย่น้องนั่นน่ะนั่นน่ะนี่แน่นี่แน่ เออ อืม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 แม่โบจะไปไหน <coughs> เอาเอา กวนเช่นยังบัดเนี่ยเอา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 โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อืมอืม ขาดแล้วลูกเอ้ย ลูกแลมโบ <laughs> ว่าไงกันคนสวย คนสวยน้อยๆสวยน้อยๆโอ้ยง่วงยังนอนไม่อิ่มยังนอนไม่อิ่ม นอนไม่อิ่มครับ รักกันรักกัน พี่น้องจ้าคลิปนี้แค่นี้กันนะจ้าขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมน้องๆจ้า